สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูหลวงปู่ตี๋ ปวโรนะครับ
ครับ
เขียนยัน
โสรส
โซรส
เสียรันโสรสตำรับวัดสะพานสูง
ใช่ครับ
ที่รับการถ่ายทอดมาโดยตรง
ใช่ครับสายตรงเลย
สายตรงนะครับ ที่สำคัญเลย
ครับ
เขียนมาหลายหมื่นดอก
โอ้โห
แล้วทุกวันนี้เจ็ด เจ็ดสิบแปดแล้ว
ต้องเขียนอย่างเดียว
ยังเขียนอยู่นะครับเดี๋ยว
ไม่มีการปั๊ม
อ่าหลวงปู่ครับทำไมยังยังต้องเขียนด้วยมือมาตั้งทุกวัน รักษาเอกลักษณ์ยังไงครับ
สายตรง
เพราะครูบาอาจารย์เขาไม่ได้สอนให้เขียนปั๊ม
ครับผม
ไม่ได้สอนให้ปั๊มตะกรุด
ครับ
เขียนอย่างเดียว
เขียนอย่างเดียว
นะ
หลวงปู่ครับ ส่วนใหญ่เขียนวันไหนครับ
จะเขียนเฉพาะวันอังคารวันเสาร์ วันพฤหัส
ครับ
วันเสาร์
เขียนสามวันนี้เป็นหลัก
ใช่แล้วถูกต้อง
ทำไมหลวงปู่ต้องเขียนสามวันนี้ครับ พูดซ้ำอีกเที่ยวหนึ่งครับ
วันเสาร์คือเป็นวันแข็ง
ครับ
แล้วก็วันอังคารก็เป็นวันแข็ง
ครับ
วันพฤหัสคือเป็นวันครู
ครับผม
อันนี้จะเริ่มลงนะ
ครับ
จะเริ่มลง
จะจะจะเริ่มเขียนให้นะ
เดี๋ยวจะเริ่มเขียนนะครับ
ครับ
คือหลวงปู่เขียนเชี่ยวชาญมากนะครับ เพราะว่าเขียนมาเป็น
จะตุ
น่าจะครึ่งแสนแล้ว
โอ้โหเยอะ
โยมไม่ต้องพูดนะเดี๋ยวจะจะว่าให้ฟัง
ครับ ครับ
จตุยันติปฏิสนธิยัน จตุยันติปฏิสนธิ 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 นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังข้าพเจ้าขออาราธนาคุณบิดาคุณมารดา คุณครูบาอาจารย์ข้าพเจ้าขออาราธนาหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่จันทร์หลวงปู่กลิ่นหลวงพ่อทองสุอินทสาโรอาจารย์แปดร้อยบาท ช่วยลงตะกรุดโสรสมงคลด้วย อันนี้จะเริ่มเขียนนะ
ครับ
อันนี้ฉันจะ
หลวงปู่ภาวนาให้ฟังด้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อเป็นวิทยาทาน
อ่าอันนี้ฉันจะ
สำหรับคนรุ่นหลังที่จะเขียนนะครับ
อ่าฉันจะไม่ว่านะคาถา
ครับ
จะว่าในใจส่วนตัว
ครับ
เอ ยันเสร็จแล้วนะรอบนอก
รอบนอก
เสร็จแล้วนะ
รอบเดี๋ยวหลวงปู่ครับรอบนอกเป็นยันอะไรครับอธิบายให้ฟังฟังนิดนึงครับสำหรับเป็นวิทยาทาน
โสรส รอบนอกเสร็จแล้วนะ
รอบนอกโสรส
สิบหก สิบหกชั้นฟ้า
ครับ
สิบหกชั้นฟ้าในลงเสร็จแล้วเฉพาะสิบหกชั้นฟ้านะ
ครับรอบนอกเขาเรียกว่าโสรสเฉยๆครับ
ใช่สิบหกชั้นฟ้า
เดี๋ยวมีรอบใน
สิบห้าชั้นดินยังอยู่ที่หลังนะ
อยู่ที่หลังที่หลัง
ครับครับ
ตอนนี้อาตมาจะอาราธนาบอกหลวงปู่อีกทีหนึ่ง อิสวาสุนะชาลิตินะเมตตาจะมหาราชาอุทธังอัตโทโทอุทธังอัต พระพุทธเจ้าแผงฤทธิ์ติดด้วยพระพุทธังธรรมังสังฆังสัพเพเทวามังปายันตุสัพพทาเอเตนะมังคะระเชนะสัพพโสธีพระวันตุเม รอบนอกเสร็จแล้วหรือรอบในรอบที่สองที่สามนะ
ทีละรอบครับ
ก็จะมีสามชั้นนะครับ
ครับผม
สามชั้นถูกต้อง
อันนี้รอบที่สองแล้ว ทุกดอกหลวงปู่จารสดหมดเนาะ
นะครับ ก็ ตะกรุดทั้งหมดนะครับจะมา ใช้ใน ปัจจัยทั้งหมดมาใช้ในกิจกรรมของวัดนะครับ หลวงพ่อมอบไว้เป็นระลึกสำหรับผู้ร่วมบุญ หนึ่งพัน บาท ไม่ต้องสงสัยนะครับในอนาคตอีกร้อยสองร้อยปี เปิดดูคลิปนี้เลยนะครับไม่ต้องพาตะกรุดกันให้ให้สงสัยว่าหลวงปู่จารหรือเปล่า ใครได้หลวงปู่ตะกรุดวัดสะพานสูงไปนะครับ หลายลายมือนะครับหลวงปู่เล่าให้ฟังนะครับไม่ใช่ว่า
ใช่ครับ
ลุงหลวงพ่อทองสุขก็มอบให้คนอื่นช่วยจารหนึ่งในนี้ก็คือหลวงปู่ตี
รอบสองนี่ยันตีนิสิงเหเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ตีหลวงปู่ครับตีนี้สิงเหนี่หลวงปู่วาดสูตรให้นิดหนึ่งครับตีนี้สิงเหเนี่ย
ถ้าว่าเป็นคาถาน่ะ
ครับผม นี่นะครับ รอบกลางคือลงด้วยตีนิสิงเห
ครับรอบที่
รอบนอกเขาเรียกอะไรครับหลวงปู่
สิบหก
สิบหกชั้นฟ้า
สิบหกชั้นฟ้า
ชั้นฟ้าครับ
รอบ
รอบที่สองนี่ยันตรีนิสิงเห
นี่สิงเหครับผม
รอบที่สามนี้สิบห้าชั้นดินแล้วนะ
รอบสุดท้ายเนาะ
รอบสุดท้าย
สิบห้า สิบห้าชั้นดินนี่คือยันอะไรครับมียัน
ยันจตุโร
ยันจตุโลนะครับรอบในจะเป็นยันจตุโลนะครับ
อ่า อ่ารอบที่สาม
ที่เรียกว่าสิบห้าชั้นฟ้านะครับ
อ่าสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
ห้าชั้นดิน ด้านในเป็นยันชั้นดิน ไม่ต้องสงสัยนะครับคนที่ได้ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมไปนะครับ นี่ผู้ที่ถ่ายทอดบอกตรงๆนะครับว่ามียันอะไรกับยันอะไรนะครับ น้อยนักนะครับเราจะเห็นหลวงปู่ที่อายุเยอะมาเขียนยันให้ ลูกศิษย์ลูกหาไปบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
ไม่ค่อยเจอนะ ส่วนมากเราจะเจอแบบ
ส่วนมากเราจะเจอปั๊มนะครับแล้วก็ม้วนโรงงาน
ปั๊ม ปั๊มเยอะส่วนใหญ่ ใช่ครับเดี๋ยวนี้คุณปู่ยังจานมือ
อันนี้หลวงปู่ยังแข็งแรง ความแข็งแรงของหลวงปู่ถ้าจานอย่างนี้ยังอยู่อีกได้อีกสิบหลายสิบปี <laughs> นี่
ลงเสร็จแล้วนะสิบห้าชั้นดิน
สิบห้าชั้นดินหลวงปู่สิบห้าชั้นดินนี้ตัวนายคือยันจตุโล
ใช่ สิบห้าชั้นดินนับให้ได้สิบห้าสิบห้าสิบห้า
ครับผม นี่นะครับคือยันตุโลวันข้างหน้าไม่ต้องถกเถียงกันนะครับสำหรับคนที่ได้หลวงปู่ตะกรุดหลวงปู่ อีกอีกหน่อย
รอบนอก นะรอบนอก
ฟังนะครับรอบนอกคืออะไรฟังนะครับสำหรับ
รอบนอก ยันสี่มุมนี่
ครับ สี่มุมนี้หลวงปู่ลงด้วยตัวอะไรครับ
จะลง ด้วยบารมีสามสิบทัศก็ได้
ครับผม
หรือจะลงบารมีสามสิบทัศก็ได้นะโยมนะ
ครับครับ
หรือมงกุฎพระพุทธเจ้าล้อมรอบนอกก็ได้
มีสองสูตรใช้บารมีสามสิบทัศกับมงกุฎพระพุทธเจ้า
แค่นี้
ครับผมหลวงปู่ครับ
อันนี้จะลงด้วยมงกุฎพระพุทธเจ้า
ครับผม นี่นะ นี่นะครับโสรสมงคลหลวงปู่เอี่ยมมีสองสูตรนะครับ
ครับ
ก็คือด้านนอกเป็นมงกุฎพระพุทธเจ้าหรือบารมีหรือใช้ตัวบารมีสามสิบทัศก็ได้
ครับ
ชั้นที่สองก็คือจตุโล
ครับ
ชั้นที่สาม ตีนิสิงเห
ครับ
นี่นะครับ
ทุกดอกปูจานมือหมดเลย
ติวิเศษเสอิ
ใครได้ตะกรุดหลวงปู่ตีไปนะครับคุณไม่ต้องไม่ต้องหลวงปู่ตีจานเองไม่มีอะไรมืออื่น
ไม่ไม่ต้องแกะนะถ้าแกะ
ไม่ต้องแกะ แกะแล้วเสื่อมนะครับ
แกะแล้วเสื่อมเลยนะครูบาอาจารย์บอกมาแบบนี้
ครับ
อืมอิเสเส มา เมอิ
นี่นะครับหลวงปู่จารให้ดูเองทุกดอกนะครับ
เดี๋ยวจะดู ม้วนด้วยนะ
อนาคตในข้างหน้า อีกร้อยสองร้อยปีได้ไม่ต้องเถียงกันนะครับ
อืม
<laughs> ตอนนั้นผมไม่อยู่หลวงปู่ไม่อยู่พี่
ไม่อยู่แล้วผมเคย
โกอันไม่อยู่ไม่ต้องเถียงกันนะไอ้พวกไม่ต้องเถียงกัน
ไม่อยู่ ไม่ต้องเถียงนะเออ
นี่ดูคลิปนี้จบเลยนะครับสำหรับคนที่ได้ ตะกรุดมงคลโสรสนะครับไม่ต้องเถียงกันว่ามียันอะไรบ้าง
ใช่สายโสรสนี่หลวงปู่โดยตรงเลย
สายโสรสนี่
เป็นองค์สุดท้าย
ตอนนี้ตอนนี้เป็นองค์สุดท้ายและหนึ่งเดียวที่สืบทายาทโดยตรง
แล้วก็มีท่านถ่ายทอดให้ฤาษีเนรไปแล้ว
น่าใช่ถูกต้อง
อ๋อถ่าย ถ่ายทอดให้ฤาษีเนนไปแล้ว
น่าจะมี อาจารย์เนรท่าพุทธคุณนะถ่ายทอดให้ไปแล้ว
อ่าหลวงฤาษีเอ้ยหลวงปู่เสียได้ถ่ายอาจารย์หลวงพี่เสียได้ถ่ายด้วยไหม
ใช่
หลวงปู่อ่าหลวงพี่เสียวัดที่กำแพงเพชรนะครับท่านก็ไปจานสร้างวัดเหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวนี้เขียนง่ายนะครับเพราะว่าปากกาก็ ก็คมขึ้น ขณะที่แผ่นแผ่นทองเหลืองทองแดง ก็อ่อนลง
แหมหลวงปู่ยังแข็งแรงอยู่เลย
และหลวงปู่ก็แข็งแรงด้วย
ครับ
มีคนถามว่านะครับทำอย่างนี้ได้ยังไงคุณไปดูผลงานที่วัดสองวัดและวัดที่สามที่นี่เกิดจากแผ่นยานของหลวงปู่
วัดสะพานสูงมีพุทธาภิเษกทุกครั้งต้องมีหลวงปู่ตี๋ไปทุกครั้ง
ครับผม
นะ
คือเมื่อลงเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีองค์พระนะ
ครับ มียานองค์พระอยู่ตรงกลาง
อ่าองค์พระอยู่ตรงกลางก็ได้หรือจะอยู่ข้างบน
มุมก็ได้
มาตอนนี้จะว่าองค์พระนะ
ครับผม ครับ
มะกาโลโหสัมภวงเกิดเป็นศีรษะนะมะพระธานกุศลธรรมานะโมพุทธายะทุกขังอนิจจังอนัตตา อุกาโรโหสัมภวงเกิดเป็นองค์นะมะพระธานกุศลธรรมานะโมพุทธายะทุกขังอนิจจังอนัตตา อุกาโลโหสัมภวงเกิดเป็นพระบาททั้งสองนะมะพระธานกุศลธรรมานะโมพุทธายะ ทุกขังอนิจจังอนัตตา ต่อไปก็จะลงอีกแบบหนึ่งนะ
ครับ
ใกล้ๆกับองค์พระจะลงว่าอิสวาสุ
อิสวาสุ
อิสวาสุ
สำหรับผู้รู้เรื่องยันนะครับไม่ต้องอธิบายมากนะครับ
อิสวาสุ อีกอีกข้างหนึ่งก็จะลงนะมะพะทะนะ นะมะพะทะดินน้ำลมไฟ
โอ้โหนี่นะ
โอ้ยแผ่นนี้หลวงปู่ลงมากกว่าโสรสมงคล
เสร็จเรียบร้อย
นี่นี่นี่หลวงปู่โชว์
อันนี้ไม่ต้องม้วนนะ
ทำไมอ่ะ
ฉันจะไม่ม้วนนะ
เพราะอะไรครับ
ก็ ลงให้ดูอย่างนี้ไงไม่ต้องม้วน
ไม่ไม่อย่างนี้ใช้ได้เลยไหมครับหลวงปู่
คือถ้าม้วนก็ว่าไปอีกแบบ
อ่า
ถ้าม้วนก็ว่ายันตังสันตังวิกึงคะเลติ
อืม
ยันตังสันตังวิตึงคะเลตินี่คือคาถาม้วน
วิกึงคะเลติ ม้วน ม้วนข้างขึ้นนะ
ม้วนข้างขึ้นอีก
เนี่ยข้างขึ้นจะว่าตินะ
ครับ
ยันตังสันตังวิกึงคะเลติ ข้างขึ้นนะ ข้างแรมว่ายันตังสันตังวิกึงคะเลตุ ข้างแรมว่ายันตังสันตังวิกึงคะเลตุ
ครับผม
ข้างขึ้นว่าติข้างแรมว่าตุนะเวลาม้วน
นี่นะครับ ม้วนเสร็จเรียบร้อยอันนี้เดี๋ยวผมจะขอหลวงปู่เลย
อืม
ดอกพลูเลยวงเอาไว้เอาไว้เอาไว้พกติดตัวเลย
ได้ได้
นี่
ไม่ได้มันต้องเสกอะโยมจ๋
ต้องเสก
อ่ะ
า
แผ่นแผ่นนี้นะ
แผ่นนี้ต้องเสกทีหลังอีกเหรอครับปู่
ใช่แล้ว ต้องใช้บารมีสามสิบทัศเสกนะไม่ใช่วันนี้ได้เลยนะ
คือ วันนี้เขียนสดๆอย่างเงี้ยเอาไปไม่ได้
ไม่ได้
ต้องเสกอีกทีหนึ่ง
ต้องเสก
ใช้บารมีสามสิบทัศ
ครับ
เสกนะ
อันนี้นะครับเดี๋ยววันหน้าผมจะมาเอาปู่
อืม
นี่ใช้บารมีสามสิบทัศเสกอีกทีหนึ่ง
เนี่ย เนี่ยทุกดอกเนี่ยเสก
ต้องเสก
นี่ทุกอันนี้ถ้าใครอยากได้นะครับมา
เนี่ย
ก็มา
บูชาที่วัดเลย
ที่วัดดอนเนรมิตก็ได้
วัดดอนเดลเมตรหรือไปเช่า
ตำบลบางขุดอำเภอสามลีจังหวัดชัยนาท
หรืออาจารย์เนรก็ได้โกอันก็ได้
ไปที่สำนักหรือปู่ไป
อาจารย์ของผมก็ได้ที่เวทีก็ได้ผมก็จะมาเวทีได้ครับ
ไปที่ ไปที่เดทีได้
อ่า
ก็คือราคาเดียวกับที่นี่
ราคาใครจะมารับที่หลวงปู่ก็รับจากมือหลวงปู่ได้ถ้าใครมาก็มารับจากมือหลวงปู่ได้ที่นี่
ครับ เหมือนกันนะครับมารับที่มือหลวงปู่ได้เบอร์โทรวัดนี่เบอร์อะไรครับ
เหมือนกันฮะ ครับ เบอร์อะไรพี่
ศูนย์เก้าสี่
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 เก้าห้าสี่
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 เก้าห้าหนึ่งหก
เก้าห้าหนึ่งหกนี่
เก้าห้าหนึ่ง หรือเบอร์ผมก็ได้ศูนย์แปดหกสามสามสองห้าสองหกหนึ่ง
อ่า
ครับผมราคาเดียวกันนะครับ ที่นี่กับที่วัด
ครับผม เหมือนกันนะฮะเหมือนกันครับ
เหมือนกัน หลวงปู่ครับ ไปใช้ใคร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 ถัก
ก็
ใครใครใช้ลูกศิษย์ถักให้
ถากเอง
ถากเองมัน handmade
ถากเองใช้สายสิญจน์ถากก็ได้
ครับผม
สาย สายสิญจน์เนี่ย
ครับ
งานเนี่ย
หรือไม่ก็ใช้ได้ถากก็ได้
ครับ
การถากถ้าว่า ห้าเส้นก็ว่านโมพุทธายะ
ครับ
ถ้าสี่เส้นก็นมะพะทะ
ครับ
การถากตะกรุดเนี่ย
เห็นไหม ผมบอกแล้ว
ไม่ได้ถากง่ายๆนะ
ครับ
เมื่อเสร็จแล้ว เรียนไปนี่สามปีถึงจะออกได้ตะกรุด
เออ
อืม
ขนาดนั้นเลยครับผม
เรียนไปแล้วนี่สามปีนะโยมนะ
ครับ
เรียนแล้วนี่สามปีนะ สามปีคือว่าสามพรรษานะ
ครับ
ถึงจะออกตะกรุดชุดนี้ได้
อ๋อ
ถ่ายวิดีโอ
ใครที่เรียนไปก็แล้วแต่นะสามปีนะ
ที่ได้วิชาหรือที่หลวงปู่ครอบให้เนี่ย อีกสามปีถึงออกได้
ใช่แล้ว
นี่นะครับ
สามปีถึงจะออกตะกรุด
ต่อ
โสรสมงคลได้
ครับ
ครับผม
ตามตำราว่าเป๊ะเลยสวดเป็นหมื่นๆจบ
อนุญาต นี่เดี๋ยวให้ดู
ครับ
อมมหาธมึน
นี่นะครับ
นี่ฮะรอยจานหลวงปู่ฮะ
รอยมือจานหลวงปู่ในอนาคตหน้า
ทุกดอกไม่ต้องไปขี้ดู
ต้อง
ไม่ต้องไปขี้ดู ขี้ดูเสื่อม
เสื่อม
เสื่อมต่อโค้ดไว้หมด
ใช่
อ่า
ต้องงาน handmade เท่านั้นนะครับหลวงปู่จานมือเท่านั้นนะ
นี่ นี่หลวงปู่
ถ้าใครอยากจะเก็บไปที่ลึกมาได้นะฮะที่วัด
เพราะ
ครับ
จะต่อ
ดอนเนรมิต
ต่อโค้ดไว้ทั้งหมด
วัดโพเลยนะ
นะ
นี่นะครับ
นี่ฮะนี่
ยันโสรสจะต่อโค้ดหัวท้ายไว้ทั้งหมด
เนี่ย
ครับ
หลวงปู่ท่านจะจานแบบนี้ไว้
นี่ หลวงปู่หลวงปู่ทันสมัยนะครับ กลัว กลัวมีคนเอาไปปลอม
ใช่
ตอกโคดไว้ให้เรียบร้อยเลย
ใช่ถูกต้อง
พี่นุนพี่นุน
อ่า แล้วดอกทุกดอกนะครับหมื่นกว่าดอกเนี่ย
ปิดปิดปิด
หลวงปู่เขียนด้วยมือเป็นลายมือเดียวกัน
ปิดปิดตาพระนี่ ปิดตาครอบครอบครับเนี่ย
ทั้งหมด
ครับผม นี่
ปิดตากองกอง
นี่นะครับ อ่า ก่อนจะ อ่า หลวงปู่ครับ ทางวัดได้ออกผ้ายันชุดใหญ่นะครับผ้ายันที่ลูกศิษย์
ใช่แล้ว ใครสนใจจะมาบูชาได้หน่อยหลวงปู่หน่อยเนาะนี่เป็นพระปิดตาติดรถติดลาได้เลยนะครอบแก้ว
นี่ นี่นะครับ
พุทธาภิเษกที่ผ่านมานี่งานพุทธาภิเษกพร้อมมาหล่อนี่เลยเห็นไหมเนี่ย
ไหน อันนี้
นี่
มา มาบูชาบูชาที่วัดเลย
มาได้เลยนะฮะนี่ให้บูชาเท่าไหร่ฮะตัวนี้
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทนี่ติดนรกในยันโสรสนี่แบบนี้เลยนะนี่
ฮะเป็นเป็นเนื้อเนื้อ
เป็นเนื้อผงของหลวงปู่ท่านสร้างไว้พุ
เป็นเนื้อโลผงนะครับ
ทธาภิเษกเมื่อเสาร์ห้าที่ผ่านมานี่นะครับเนี่ยที่
เสาร์ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ที่ผ่านมานี่เองเป็นงานยาเป็นงานหล่อพระปิดตาเททองหล่อพระปิดตาด้วยถือว่าปิดนี่ฮะนี่
นี่นะครับ
ข้างหลังจะมีชื่อตี
นี่ตีหลวงปู่ตี
นี่มีตีนี่หลวงปู่มีเนี่ยฮะเนี่ยฮะสัญลักษณ์เนี่ยเ
<laughs> ครับผม
ถูกต้อง
ห็นไหม
ครับ
พร้อมมาแบบนี้เลยนะนี่ใส่กล่องแบบนี้เลย
อีกอันหนึ่งนะครับที่ที่เป็นที่นิยมก็คือผ้ายัน
ใช่ครับ
นี่นี่เอาดีดีโกอันอธิบายหน่อยว่าหลวงปู่ครับแต่ละอันแต่ละอันเอาโกอัน
เนี่ยมีความหมายเนี่ย
หันหันมาทางนี้ให้โกให้หลวงปู่ชี้โกอันโกอัน
อันนี้
ต้องต้องต้อง
หันหลังนี่
ต้องใกล้ๆหลวงปู่ใกล้ๆกันอันนี้อันนี้อันนี้ผม
ให้ฉันเออต้องฉันจะบอกให้อย่างนี้ได้
ไม่ นี่
ได้
ถ้าถ้าเธอวันถืออย่างได้
เดี๋ยว โกโกอันถือดิโกอันถือผุนนี่นะ
นะฮะ
ถือให้หลวงปู่ชี้
อ๋อ
อย่างอย่างเงี้ย
ถือพี่โกอันหันหลังนี่
เพราะเพราะฉันจะอ่าน
หลวงปู่ หลวงปู่จะนี่
อ่านได้อย่างนี้
อ่านี่นี่นี่หลวงปู่นั่งข้างๆหลวงปู่ดิ
อ่า
โกอันนั่งนี่นี่เราไม่ได้จัดเตรียมมานะครับ
นี่สดๆเลย
อ่า
สดๆเลยนะครับ
เรียกว่ายัน
เดี๋ยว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 โกอันไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องถือก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้หลวงปู่ชี้เลย
ชี้เนี่ยอย่างเงี้ยนะหลวงปู่เอาตะกรุดชี้ได้หลวงปู่ตะกรุดชี้
นี่นะครับ นี่นะครับเราจะมาดูว่าแผ่นยันที่แผ่นละเท่าไหร่นะ
แผ่นละพันบาท
ตะกรุดชี้ แค่หนึ่งพันบาท
แผ่นละหนึ่งพันบาทนะครับ
ครับผม
เอาไปติดที่บ้านหลวงปู่ว่าใส่ยันอะไรบ้างนะครับ
นี่ฮะ ครับนี่
อ่า
ปู่ใส่แว่นนี่
นี่นี่นี่เรียกว่ายันนกคุ้มนะข้างบนนี่ยันนกคุ้มซ้ายขวา
ครับ
ครับผม
อ่ายันพระหน้าปก
ครับผม
นะยันจุฬามณี
แบบปล่อยด้วยนะ
ครับผม
ยัน สีอยะเมตไต
ครับผม
ครับผม
ยันเมขลาล่อแก้ว
ครบ โอ้ครบสูตรเลย
นะ มีกวักเงินกวักทองนี่ยันจุฬามณีมีวัน พระชิมบาลีองค์นี้พระชิมบาลี
มีหมดเลย ครับ
ครับผม
นะเมขลาล่อแก้วนี่ยันนี่เรียบร้อย
ครับ
นี่
นางกวัก
นางกวัก
มีคาถา
แม่พระโทรศัพท์
ครับผม
ครับ
แม่พระธรณี
อ่า
ช่างเงินช่างทอง
โอ้โห
หมี นะหมี
หมีแมว
ครับ
ยันแน่หมีอ่า
อะไรแบบนี้ฮะยันแมว นะฮะ
ยิงจิงจกสองหาง
ครับผม
อืม ยันท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณมีหมดเสือ
แล้วก็
อืม
รักษาทรัพย์สินเงินทอง
ครับผม
เสือป้อนนมแมว
ครับผม
อะไรแบบนี้ฮะนี่ของหลวงปู่
มีทั้งหมด
ในในตัวยันนี้มีอะไรครับหลวงปู่ในสี่เหลี่ยมเนี่ย
ยัน
ช่องสี่เหลี่ยมแต่ไม่ใช่แต่ละอันแต่ละอันนะ
โอ้โหไม่ใช่
ใต้ใต้ฐานพระเนี่ยอย่าง
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่ใต้ฐานพระแต่ละรูปเนี่ยเนี่ย
อ๋อนี่นะฮะนี่
อ่าอ่าสีเหลืองเหลืองอ่ะ
เป็นยันฮะเป็นยันฮะทั้งหมดเลยเป็นยันทั้งหมดเลยฮะอยู่ทั้งหมด
ยันทั้งหมดอยู่ในนี้ทั้งหมด
นี่นะครับ
เลย ครับคือความหมาย
พระพุทธเจ้าห้าพระองค์
มีหมดแล้วฮะ
ปัจจัยทั้งหมดนะครับร่วมบูรณะสร้างศาสนสถานของวัดนี้นะครับ
ครับ
ใช่แล้ว
ใช่ฮะหลวงปู่นะฮะ
สร้างศาลา
หลวงปู่ เป็นวัดที่สามที่หลวงปู่สร้างแล้วนะครับ
สามอ่ะ
อ่า
คือศิษยานุศิษย์ก็ผู้มีจิตศรัทธาก็โทรมาหาหลวงลูกศิษย์หลวงปู่โดยตรง
มา นี่
ได้
อยู่กรุงเทพก็ไปหาโกอันที่เดอะทรี
ไปได้เลยนะฮะนี่พระปิดตาหลวงปู่
นี่นี่หลวงหลวงปู่เป็นเป็น
แต่นี่สร้างน้อยนะนี่หลวงปู่สร้างกี่องค์เนี่ยรุ่นนี้
นี่หลวงหลวงปู่เป็นพรีเซนเตอร์เองเลยนะครับ
ร้อยองค์
นี่สร้างมาเยอะเลยนะนี่
คือหลวงปู่ในวัยเจ็ดสิบแปดนะครับ
ร้อยองค์
ความตะกรุดฮะนี่
<laughs>
มาได้เลยนี่หลวงปู่จารย์เองด้วย
หลวงปู่จารย์เองเลยนี่หลวงปู่
ก็อยากจะบอกให้ชวนเชิญมาเที่ยววัดดอนนิมิตกันเนาะใครผ่านไปกับหลวงพ่อกลวยก็มากันนะวัดหลวงพ่อ
นี่นะครับเลยเลยจากวัดหลวงพ่อกลวยมาหน่อยหนึ่ง
ก็ประมาณกิโลนึงอะฮะเลยทางเข้าตรงสะพานนะเนาะ
ครับผม ครับผมนี่
อยู่อยู่ติดถนนเลยครับ
หลวงปู่หลวงปู่เป็นพรีเซนเตอร์เอง
ใช่ครับนี่ฮะผมก็จะว่ามา
สร้างวัดไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับทุกวันนี้
ผมก็ได้ปัจจัยก็ได้บารมีจากหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยนะหลวงปู่เนาะ
อ่าหลวงปู่มองนี่นิดนึงครับนี่
หลวงปู่ครับมองอะไรเนี่ย
อืม
นี่ ไหนไหนมาช่วยหลวงปู่แล้ว
อ่า
หลวงปู่รบกวนถือแผ่นยันด้วยถือแผ่นยันที่จาน
นะ
อันนี้มาถือถือภาพด้วยถือภาพเมื่อกี้หลวงปู่ นี่นี่นี่ครับ
เนี่ยแผ่นยันด้วยครับ
ก็หลวงปู่เมตตานะครับ เรานี่ ไปไหนมาไหนนี่เราขอให้หลวงปู่รดน้ำมนต์ได้นะครับ
อ่าได้
ครับมามาได้เลย
นี่นี่ นี่นะครับรวม
ตอนนี้
ไปที่เดอะทีโกอันก็ได้
ครับ
ใช่แล้ว
ก็คือโกอันเป็นคนสรร
ใช่เป็นคนพื้นที่ที่นี่นะฮะ
ก็ ก็ช่วยหลวงปู่มาตลอดนะครับ
ใช่ครับก็มีงานอะไรก็มาช่วยหลวงปู่นี่นะฮะผ่านไปผ่านมาก็แวะกันนะฮะ
ครับผม ครับผม
ขอเรียนเชิญนะครับใครผ่านมาย่านนี้ชัยนาทนี่ก็แวะมากราบหลวงปู่ตีนะ
ดอกละพันจานมือทุกดอกหลวงปู่ม้วนเองทำเองตามตำรา
ครับใส่ เนี่ยตะกรุด ตะกรุดมหาสรสมงคลนะหลวงปู่เนาะนี่นะฮะนี่สวยๆแบบนี้นะสุด
อ่าใช่
ครับผม
ยอดจานมือทุกดอกนะครับวัตถุ
หลวงปู่ ผมมีพยาธิในตัวเยอะมากเลย
อืม
ขอสักดอก
นี่
ได้ได้หลวงปู่บอกนี่
<laughs> นี่นี่
เดี๋ยวมารับไปแล้วกันเนาะ
ครับ
อ่ะ
อ่าก่อนจบคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมครับหลวงปู่จะให้พร
อืม
อ่านี่โอ้โห
พรดีๆจาก
เอาดอกนี้เลยนะนี่พี่ไตรเทพได้ดอกนี้เลยนะเนี่ยนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะรับพรจากหลวงปู่ไปพร้อมๆกันนะครับ
นะ นะโมตัสสะอะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง ข้าพเจ้าขออาราธนาคุณบิดาคุณมารดาคุณครูบาอาจารย์ข้าพเจ้าขออาราธนาหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่จันทร์หลวงปู่กินหลวงพ่อทองสุอินสาโรจันแปดร้อยบาง อิสวาสุนาชาลิตินะเมตตาจะมหาราชาอุทังอัตโทโทอุทังอัต พระพุทธเจ้าแผงฤทธิ์บิดด้วยพุทธังธรรมังสังฆังสัพเพเทวา มังปายันตุสัพพทาเอเตนะมังคะเชนะสัพพสุถีภวันตุเม นะมังนะอะโนโกนะกะโกโอโนอะนะอะกะอังพุทธคงหน้าทาคงหลังยักษ์คงกายสัมปทาวุธคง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 สวะคงทั้งนั่งคงทั้งหลับคงทั้งตื่น คงทั้งกลางคืนคงทั้งกลางวันให้คงแก่หอกดาบเหลาแหลนธนูธนาวทั้งปืนทั้งไฟทั้งหน้าไม้ ให้คงกระเหล็กหล่อหอกข้อเงินหอกข้อทองหอกสำริดทองแดง ให้คงกระแสงฟ้าผ่าวังคงกระเขี้ยวงาและมีดอถันปืนอถันทุกชนิด พุทธังรักษาธรรมังรักษาสังฆังรักษาคุณบิดารักษาคุณมารดารักษาคุณพระพรหมรักษาคุณครูบาอาจารย์รักษาอิมังกายพันธนังอธิฐานิมอบให้โยมนะ โยมมารับไป
ครับ คือตะกรุดทุกดอกในอดีตนะครับ หลวงปู่เอี่ยมที่แพงๆกันก็
นี่นะ
ช่วยร่วมบุญการสร้างวัดแบบนี้นะครับ
ท่านหลวงปู่ในสายสุดท้ายด้วยนี่
นี่นะครับสายหลวงปู่เอี่ยม
นี่
วัดสะพานสูงรูปสุดท้าย
นี่โอ้โหถือว่าโชคดีมากเลย
พุทธังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสิทธิเมอ่ะ
ครับผม
สาธุ
นี่เดี๋ยวนี้ทางทุกที่นะครับเขาจะเลี่ยมล้อมกรอบเพื่อที่จะ รักษาให้ยืนยาวนานเท่าที่นานที่สุด
ใช่ครับ ครับ
อันนี้กว่าจะชำรุดนะครับมันนานแต่ก่อนตะกรุดถ้าเป็นตะกรุดลูกหลวงปู่เอี่ยมเขาเก็บไม่ค่อยดี อาจจะเสื่อมสภาพนี่ หลวงปู่ก็เลี่ยมไว้ให้เรียบร้อยพร้อมใช้
ครับ
พร้อมใช้
ใช่ถูกต้อง
จะแฝนคอก็ได้จะพกติดตัวจะแฝนเอวก็ได้ใส่กระเป๋ากางเกงก็ได้
เนี่ยเดี๋ยว ได้
ก็เผาเกงไม่ได้
ทำไม
ของสูงมีองค์พระอยู่
อ่ะ อ๋อ
มีองค์พระอยู่
ยุคปัจจุบันนี้มีองค์พระแล้ว
นี่ ต้องห้อยคอแบบผมเก่าๆจะห้อยแบบนี้
เออ
อ๋อต้องห้อยห้อยคอ
ห้อยแบบนี้คนโบราณห้อยแบบนี้ต้องห้อยอย่างนี้
นี่อ๋อนี่นะครับ
ต้องหลวงปู่เอี่ยมต้องห้อยแบบนี้หลวงปู่ตีต้องห้อยเหมือนกันห้อยบนคอแบบนี้
ครับ ห่อบนคอเหมือนกัน
เห็นไหมเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับพี่
อืม
ได้ครับเดี๋ยวนี้ตะกรุดตะกรุดเป็นของสูงไปแล้ว
ใส่คอได้เลยนี่ ใช่ครับ
ต้องต้องห้อยคอนะครับ
โอ้โหแล้วหลวงปู่จานมือแบบเนี้ยเออถ้าคนสมัยก่อนใช่ป่ะสมัยก่อนเนี่ยอย่าไปใส่กระเป๋ากระเป๋าก็ต่ำกว่าเนอะน้องปู่เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่พวกอะไรใหม่ก็จะห้อยคอกันพี่เนี่ยเป็นสิริมงคลครับ นะฮะนี่ใคร
นี่นะครับถ้ามาวัดที่วัดนี้วัดดอนเนรมิตรับกับมือกับหลวงปู่
มาได้เลย มากับมือหลวงปู่เลยครับนี่
มาคือหนึ่งพันบาทอย่าคิดอะไรเยอะนะครับ
จะจะมาเจอพี่เรนูเป็นหลานหลวงปู่ดูแลอยู่แล้วก็มากับลูกชายบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าใช่ถ้าเป็นหลานเป็นหลาน
ครับผม คือถ้าไม่สะดวกก็ไปที่ศูนย์
เดือทีก็ได้ฮะนี่ครับ
เดอะทีโคอันนะครับ
หรือหรือจะโทรมาหาพี่เรนูก็ได้สั่งจองนะไว้ใจกันนะโอนเข้าไปที่เลขบัญชีพี่เขาได้เลย
คือ คือ ครับผม
ง่ายดีฮะเดี๋ยวนี้มันเป็นการหลอกลวงกันเยอะก็ถึงให้ชัดเจนไง
คือ
แต่ที่นี่ชัดเจน
ถ้าเอาที่สบายใจเดินทางมาเช่าเลย
มาเลย
คือ
เออสะดวกมา
จะได้รับมามือกับหลวงปู่แล้วก็
ใช่แล้วก็ถ่ายรูปไปที่ลึกไป
ถ่ายรูปไว้ที่ระลึกว่า
แล้วก็
พ่อได้รับมา
อ่าชัดเจน
เพื่อในอนาคตนะครับ
เดี๋ยวนี้
วันวันหนึ่ง
เออ
ผมไม่อยู่โกอันไม่อยู่หลวงปู่ไม่อยู่จะได้บอกลูกหลานได้ว่า
ครับ อ่า จะได้รู้ว่าเนี่ยพ่อรับมากับมือ
รับมากับมือนี่
ครับผมนี่ใส่คอเลย
ผม ผมรับมากับมือเหมือนกัน
นี่เห็นไหมครับโอ้โห
รับกับมือก็ต้องใส่คอเลย
ใช่ครับเนี่ยที่ระลึกเลยครับ
อันนี้เลย
นี่นะฮะมีที่
ผมจะได้ไปคุยได้เหมือนกันว่ารับมากับมือ
สาธุ ตอนนี้เป็นเกจิเบอร์หนึ่งในจังหวัดชัยนาทเลยนะหลวงปู่ตีเนี่ยนะศิษย์สาววัดสะพานสูงนะ
ครับผม สิทธิ์
เบอร์หนึ่งเลยนะเบอร์หนึ่งตัวนี้เบอร์หนึ่งมีงานพุทธพิเศษเยอะตอนเนี้ย
คืองานพุทธพิเศษหลายๆที่ผมก็เราก็จะได้เจอหลวง
หลายๆที่ก็จะมีจะมีเจอหลวงหลวงปู่ตีเป็นหลัก
หลวงปู่ตีเป็นหลักนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมต้องใส่กระเป๋าก่อน
ใส่กระเป๋าไว้ก่อนพี่
ครับผม
นั่นนะก็
ใครมาปุ๊บจะติดต่อเบอร์โกอันเบอร์อะไรนะ
ครับผมเบอร์ศูนย์แปดหกครับ สามสามสอง ห้าสองหกหนึ่ง
ศูนย์ แปด หก สาม สอง สอง ห้า สอง หก หนึ่ง
ครับ
ครับผมก็แค่นี้นะครับขอบพระคุณหลวงปู่นะครับกราบนมัสการครับ
ครับ
อ่าอ่าเจริญสุขโยมอ่าอ่า
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เจริญสุข